งอแล้วเรียนวิชากับโยคี นี่มาอยู่ที่กลางไพร เรียนวิชากับโยคีและมาอยู่ที่กลางไพร ความตั้งใจลูกผู้ชาย อ๋อคงจะได้สมหวัง อยากได้เนื้อมาอยู่กูกายยังและจะขอตั้งเมกะพัด อ่อนนั่งจัดนิทาน โอและจะขอตั้งเมกะพัด แล้วผมจะจัด นิทาน งอและสุริยสนธยาพี่นุยเวลาคำ สุริยสนธยาเวลาคำงาติดตำลับเล่า เงยและภูเขาไว้ เราจะต้องพักผ่อนหรือนอนที่ป่าไม้ สว่างแล้วคอยพากาย ก้าวตานี้เวลานี้เหนื่อยนัก ต้องพักผ่อน นาหนุ่ยเอ้ยแต่ เวลานี้เหนื่อยนักต้องพักผ่อนต้องหลับนอนที่กลางป่า เงยพนาที พี่นุ้ยพี่เทงครับ เราเดินทางมาจากบ้านก็เป็นเวลาหลายวันแล้ว ยังไม่ถึงนครสุขาวดี ประการที่สำคัญตอนนี้เป็นเวลาค่ำมืด แน่นอนว่าการเดินทางกลางค่ำกลางคืนจะต้องมีอุปสรรคไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นเวลานี้เรานอนหลับพักผ่อนกันที่กลางป่าตรงนี้ พรุ่งนี้สว่างแล้วค่อยเดินทางต่อ นี่ต้องนอนแก่กลางป่านี้แล้วเลยนะ ปันปลื้อพี่เทง กูแลจ้า บรรยากาศวับวิววังเวงปือโจ กูสัมผัสถึงพลังงานบางอย่าง เจ้า วิววิวปันปลื้อไม่รู้ ก็เราข้อเจ้าถีเจ้าทางให้เรียบร้อยพี่เทงครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเราไม่เชื่อเราอย่าลบลู่ เขาว่าเจ้าถีเจ้าทางให้เรียบร้อย ข้อเดชะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่บริเวณนี้ ลูกมาข้อที่พักอาศัยสักหนึ่งค่ำคืน เมื่อสว่างลูกจะเดินทางต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าทักอย่าท้อให้ลูกได้นอนหลับพักผ่อน อ๋อสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนพี่เทงพี่นุ้ย ก็เดชะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่บริเวณนี้ เจ้าห้วยเจ้าน้องเจ้าคลองเจ้าตาเจ้าป่าเจ้าเก้าเจ้าโป้เจ้าเปรียวเจ้าเอวเจ้าตี เจ้ามือโลเจ้ามือปกแดงเจ้ามือกุ้งปลา แต่ว่าพี่มีจริงการจะออกมาลอกตัดแหม่ม กูปรำรดน้ำตั้งกูในเปรตนี้มาถึงตอนทุ่ม พี่นุ้ยไม่กลัวพี่วานกู คนเรายังก้องดีกับตัวจิบไปกลัวเลย ไม่กลัวพี่ แล้วกูยังก้องดีรับรองว่า พี่ไม่อ่านเก่าแก่ มึงยังก้องดี มึงลองคิดแล้วนะว่าจุลีนะว่ารถที่เป็ดรอให้แป้นที่ดีกูมาแป้นที่ดี แล้วแป้นที่ดีมันกันพี่เพื่อ เห็นแกว่าเอาไปตันนู่น แป้นที่ดีแป้นเนียนก็ปี้มาแล้ววะ อะไรก็ปี้มาแล้ววะ เพราะฉะนั้นพี่จะหลอมาสักแพรมที่ ว่าแป้นที่ดีก๊อปได้จิตยา นอนต่อเจ้าคอยเล่นกันแล้ว อย่าว่าเปลือแต่ว่า ไอ้นุ้ยมึงได้ยินเสียงไรไหมนุ้ยเดี๋ยว ว่ามันต้องเห็นไรโจ้ต้องมานอนกันนะ ไอ้นุ้ย มึงได้ยินเสียงไรไหมนุ้ยเดี๋ยว มันกี้ก็เจ็บกูนะ ไอ้นุ้ยเปื่อนกู กี้เลย ไอ้ดิน ไอ้ดิน แม่พระเอกกรุน จัดมา กูว่ามาเลยอ่อนกันเลยไอ้เปรตนี่ ไม่ใจกล้องเล่นนู่นเลยอย่าทำเล่นไปตะ ไม่เชื่ออย่าลบลู่ว่านอนจะดี ผีไม่มีในโลก ได้เจอคนดี ที่จะปนาสถาน วันเตเพื่อนบ้าน ป่าจบจันไปปู วิญญาณ ละหอยเงียบง้อยซึมเศร้า นี่ร่างของเรา ก็ปะ จัดแม่เบอร์ยุ่งตัวทำแม่ก้อย กูว่าใจหน่วยต้นไปนอนหนู แม่มยุ่งตั้งเป้ตั้งปลื้ได้นอนกูทีนี้ แล้วยุ่งแต่นี้ตัวทำแม่ก้อยอ่ะผม แม่ยุ่งงั้นแหละกี่จูดต่อเดียวเจอกูนะ ไอ้พ่อเอ็นยุ่งนี่ขี้แตกนี่ แม่และตาเต่าค่อยๆ สู้เตรียมยอดดอด นุ่มไปหาไม้คูนมาไรก็มาจุดที่ ปดเปล่าปดไรก็ได้ลายปั๊มลายไรก็ได้ปดได้เป็นควันตึงปดได้หยิกเฮือ เฮือ ไม่ต้องตกใจโลกไอเต แม่เอ้ย กูปอเต้ามึงนี่ ปอเต้ากูว่าตาตรงมึงจำไม่ได้ ปอเต้า ล้านบ้าว ปอเต้า บอกเบอร์กูปิดหัวดอ มันตายโอ่งเลยยังเบียนโลกเบียนล้านกูมันนับตื้อกู จาดมันแคนพอติ กูว่าก้อยกันแล้วตาตรงพอเต้าไอ้เต็งกันแล้ว ยกขึ้นมาโลกเอ้ย ไอ้ดินยกขึ้นที่ แม่งกี้แตกเต็มกางเกงกูเดียวน้ำในล่างดินี่ ไม่เปื่อยเปรตนี่ปล่อยต้องกี้แตกกันกูว่าตอนเดียวพอได้เป็นเพื่อนกูว่าน้ำล้างตอนเดียว ไอ้ดินยกขึ้นที่ ซอยว่าไม่ได้นอนฮะ นู่ ไอ้ไรนู่ ไม่ต้องกลัวหรอก ก้าวมานี่หรอก มึงเป็นคนดีไม่ต้องกลัวหรอก คนดีพี่กุม ถ้าเป็นคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟแม่ไม้ไม่ต้องกลัว และพอโลเป ว่ามึงเป็นใครมาจากไหนและที่ไปไหน มึงเจอดินโลกใหญ่รวย ไอ้ตัวนู้เจอหนูนุยผมเจอหนุนแหม่มเจอเนียน น้องมันเจอเนื้ออาจีบใกล้กันนุ่นอยู่ติดกันน้อม และก็เป็นน้องน้อยไม่ปักบอกเขา ไอ้ตัวล่างไอ้เตงล้านเบากู นายได้ไปเกิดได้ตั้งนานแล้วตุน ใช่แต่ไม่ไปเกิดไปเอ้ยเดี๋ยว กูตีไปเกิดแต่ไม่รู้เองตั้งไปเกิด ฮะ ว่าไม่รู้เองตั้งไปเกิด แต่ว่าตนไม่รู้เองตั้งไปเกิดจุดกูที่ไหนตอนเดียวตั้งไปเกิด มันมีช่องทางอย่าลงแต่ว่า นี่ แต่ว่าไปปิดโต๊ะตั้งไปกี้แหละเปรียงแล้ว นั่นโยกแกก็เลยตั้งไปเกิดกับตั้งไปกี้ ตากาปิดไปโต๊ะตั้งไปกี้ลำปอดมินขี้แล้ว แต่ตั้งไปเกิดโยกแกก็เลยกับตั้งไปกี้ แควกแหละกันลอดไปเลย ป่านนี้ไปเกิดได้เลยไหม ป่านนี้รู้บูดแล้วกูว่าถึง ไอ้ดินมึงอีไปประลองกุ้ยมือกับเจ้าหญิง พออยากอีตาม ว่ามึงนี่มีอาวุธอะไรอะลูก ที่จะไปประลองกุ้ยมือกับเจ้าหญิงปานเดือน มึงอย่าลืมว่าเจ้าหญิงปานเดือนมีพละกำลังเหนือกว่ายักษ์เหนือกว่ามนุษย์ ปลาตาเสียตีมึงมีแต่ตายกับตายนะลูก ผมไม่รู้หรอกครับ ว่าผมจะประลองฝีมือเอาชนะเจ้าหญิงปานเดือนได้หรือไม่ แต่อย่างน้อยๆผมได้มีความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ของลูก ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ผู้มีพระคุณ เพราะการที่ผมเดินทางไปประลองฝีมือกับเจ้าหญิงปานเดือนในครั้งนี้ ผมต้องการนำเงินรางวัลมาเป็นทุนในการรักษาดวงตาแม่ผมไม่ให้บอดครับ ความกตัญญูกตเวทีคือเครื่องหมายของคนดี เมื่อตั้งอยู่ในธรรมะไม่ต้องกลัวลูกเอ้ย นะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เพราะฉะนั้นสวรรค์ได้เห็นว่ามึงเป็นคนดี นี่พอมาช่วยมึงนี่ ตอนนี้ช่วยเพื่อ จะทดสอบสติปัญญาเลยว่ามึงเป็นคนดีมีธรรมะหรือไม่ ถ้าสวรรค์ได้ทดสอบเลยรู้ว่ามึงนี่เป็นคนดีมีธรรมะ พอจะให้กล้องดีกันคืออาวุธสวรรค์ อาวุธสวรรค์อาวุธสวรรค์ ได้นำไปประลองกุ้ยมือกับเจ้าหญิงปานเดือน ถึงแม้เจ้าหญิงปานเดือนจะมีพละกำลังที่เหนือกว่ายักษ์เหนือกว่ามนุษย์ ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานอาวุธสวรรค์ได้ ครับ พออยากจีตามว่าพุทธังอยู่ที่ไหนโลกไอ้ดิน พุทธังอยู่ที่ไหนโลก แม่เคยพาผมไปฟังท่านอาจารย์เทศที่ในวัด เมื่อวันพระขึ้นมาคำท่านอาจารย์เทศว่า โยมพุทธังนี่อยู่ที่ ใจ คนเรามีพระพุทธเป็นที่พึ่งคือที่พึ่งทางใจครับ พุทธังอยู่ที่ใจจะไม่โลกครับ ไอ้เตง เออ ตั้มมังอยู่ที่ไหน อะไรก็ ตั้มมังอยู่ที่ไหน อยู่ในตัวน้ำจุบ ตอบแล้วเพื่อได้กล้องดี อะไรก็ อยู่ในตัวน้ำจุบ ตั้มมังอยู่ที่ไหน อยู่ในตัวน้ำจุบ เก็ดแม่มยังโยโรงเรียนหลอกก็จอเปื่อนโยไอ้เปรตนี่ ไอ้หนุ่นนุ้ยครับ สั่งกังอยู่ที่ไหนไอ้ไรก็ครับ มาตั้มไอ้นุ้ยไอ้ตาอง ไอ้เตียงอย่าต่ำเต้าก้อนนี่กูตอบเอง นี่แต่ว่ากูตอบได้ตัวไหนได้มั้ง อ่ะมันตอบไม่ได้ก่อนนะ สั่งกังอยู่ที่ไหนสั่งกังอยู่แก่กลางก้อยกับอื้อหยัดแหม่ สั่งกังอยู่กลางก้อย แม่มปากแตกกูเด้ง เม็ดราคาแล้วโยจนพี่จัดหัวแล้ว มันคนละสังกังอะไรกับของมึง สังกังในตีนี้คือพระจง อะไรก็สังกังนี่คือพระจง อ๋อสังกังนี่พระจง อันเลยพระจงมาจำพรรษาแก่ก้อยกูที่อาองค์ไงเจ๊ กูมนเลวมนลามไม่ไปพุทธ ไอ้ร้อยพระจง กูเกณฑ์ที่มาโลจันในจ้องกวดออกตุดงจะไล่องค์แล้ว เลดอยู่ปะนันนะมึง ยกตัวอย่างพุทธสุภาษิตมาสักข้อที่โลก พุทธสุภาษิต สัจจังเวอมตวาจาวาจาสัจจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายเก่งมาก ไอ้เต็งโอ้ ข้าไหนปลอมมั้งปอเต้ามาเรียกเลยเต็ง ครับ สัจจังเวอมตวาจาวาจาสัจจริงเป็นสิ่งแต่ไม่ตาย คำว่าสัจจังในตีนี้คืออะไร แน่มึงลองตอบดังๆชัดๆไอ้พี่น้องหน้าลงนั่งก็ได้ตบมือให้ ว่ามึงนี่เก่ง สัจจัง คืออะไร สัจจังคือส่วนสัตว์ครับ โม่ไก่ตบมือให้ก็มาไก่ตาเดยกันกูเลย อ๋อสัจจังอันส่วนสัตว์ตามใจแลไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดน้อย เสือสิงกระทิงแรดยีราปิโปจิงโตมีเกจางลิงกางจะนี่ยังเป็น อ๋อสัจจังอันส่วนสัตว์ อันตโยเชื่อใจแกรู้ว่าหรือไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้เลย สัจจังนี่คือสัจจาใช่ไหมครับ และสัจจาคืออะไร สัจจาคือกลุ่มออมทรัพย์ครับ ได้กันแล้วมึงกับกูไอ้นุ้ย โยบริษัทเดียวกันเป็นยัดมา กาดอุ่นไม่จำกัดเปกูแหละ นายพี่นุ้ยลองแลยกตัวอย่างพุทธสุภาษิตมาสักข้อ โรมั่งแลกูกันนี่ ลองแลตี้ยกมา กาเมมรณังทุกขังโลเก ผู้ชายเคยตายเป็นทุกข์ที่สุดในโลก อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีลาภเป็นโรคอันประเสริฐ ก็มึงกะโตกแต่ว่าโตกโตด โลกเอ้ยดินเอ้ยกูแลแล้วมึงนี่มีข้าวแต่เปือนนะโลก เป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวที เป็นคนดีมีปัญญาเทวดาให้ของดี ที่มาปัญญามีได้ของดีจากเทวดา นี่เจือกรอกายสิทธิ์ให้ป้าติดตัวไปตา พร้อมด้วยนี่คว้านควากายสิทธิ์ติดตัวไป คว้านควารามมาสู้งามเพิ่มพูนแสนหญิงใหญ่ จากเจ้าวันขันละเลยนำไปจ่ายเป็นกองดี สับรางรถไฟแค่จ้องตนไม่ใจร้อนในตอนนี้ เพราะว่าเป็นก้องดีนี่กว้านกว่าจากพระอินทร์ กว้านนี้ดีแค่ไหนสับรางรถไฟการปรินปริน อันใจแว่งโยวินวิน อ้อแม่งจับกินไว้จองตู้ เอาต่ำว่ากระดอเลย เหตุผมราคาคุยมากว่า อะไรก็รับรางรถไฟการปรินปรินแม่งจับกินไว้จองตู้เอาต่ำเปลด โกจนาว่ากันเมืองกวด แจกกันแล้วพอเต็มแจกกันน้ำหับอย่างนั้น ราคาคุย นี่คืออะไรครับนี่คือเจือกรอกับกวนกว่ากายจิต นี่คืออาวุธสวรรค์โลก อาวุธสวรรค์ ผมอยากรู้อะไรสงสัยว่าเสื้อกรอกายสิทธิ์ เขาสวมใส่ได้ตอนไหนมั้งครับ เสื้อกรอกายสิทธิ์ครับ ก็สวมใส่ได้ตอนไหน เสื้อกรอกายสิทธิ์ก็สวมใส่ทุกครั้งก่อนมีเพศสัมพันธ์อย่าละทำมึง ทำเต้าอีตาแอบเปรตนี่ สวมใส่เวลาเจอศัตรูหรือว่าคู่ต่อสู้ ให้สวมใส่ได้ในยามกับกันลูก เพื่อที่จะป้องกันตัว สวมใส่เพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ แล้วก่อนที่จะสวมใส่เราต้องทำพรือครับ ก่อนที่มึงจะสวมมึงจะต้องเปิดปลายหนังหุ้มอวัยวะเพศ หรือภาษาบ้านบ้านเรียกว่าแฉง อ๋อแล้วทีนี้พอแจ้งแล้วอ๋อหยัดแม่ ควรกับไอ้หนูหนุ่ยอันนะกู แกงไอ้หนูหยัดแบบปี้อย่างควรเลย กามาหลวกพอใจกาตา อ๋อครับ กามาพอจะบอกแล้วมึงจำเลยอย่าบอกเคยพอจะบอกเดียวเดียวให้ตั้งใจจำกาตาลูกนะ ครับผมตั้งใจครับ โอม อนันตปัตติเยอปัตติเตนะอปัตติยะอปติเตเตคืออปติโตอปติตุตุตุ มากลับบ้านมาเพื่อถึงเพื่อ ควางกาตาก็มันน่าเจือตื้อแล้วด่า จำแล้วไหมลูกครับผมจำแล้วครับ นำกล้องดีไปใจในทางตีทุกนะลูกนะอย่านำไปใจในทางตีพิษสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นครับ เลยมึงจะต้องตื้อให้ได้คือที่นะครับ ก่อนหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ก่อนสองห้ามลักทรัพย์ ก่อนสามห้ามพิษลูกเมียผู้อื่นก่อนสี่ ห้ามพูดโกหกครับ ก่อนห้าห้ามกินเหล้าดีมาก หายไปแล้วแม่ เดี๋ยว แม่มนู่นเจอกรอมึงล้นหลงนั่งแล้วดู มากาป่าเลนกูวะ แม่มจับประดุกนั่งเดียว ลงมาเดี๋ยวที่ ใส่ มานี่ อันตื้อลาว นายกันตัวนี้ไปเลยกูว่าใหญ่เจี๊ยเตียว พันเสือออกปากตึนสักนิดต่อเดียว ออกปากกูไปไหน ให้ตึนไปยืนอยู่กลางน้นแกเปลี่ยวเปลี่ยว ยืนกลางน้นแกเปลี่ยวเปลี่ยว แล้วก็ก้อย ตาแล่ก้อยแกกลับบ้านก็นั่งเลือกเลยตึนลอกเลยเดี๋ยวนี้นะ ยืนกล่าวอยู่แกกลางน้นก้อยแกกลับรถออกจากงานก็นั่งเลือกตึนลอกไอ้กี่จุดนี่ อ๋อ อันนี้ไปยืนอยู่กลางน้นแกเปลี่ยวเปลี่ยวอันแล้วยืนมือยาวๆปะเนี้ยวักมือไปกันไปกันเป็นแล้วแม่ปักซ่อนไหม พี่หน้าตีล็อกคนอยู่แล้ว สำหรับคนแก่กลับบ้านไปตัดยางนี่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ไว้แล้ววันที่หนึ่งหลังจากที่นั่งเหลือคนจะตกลงมาราดยางของฐาน ไปตา แล้วโม่แกนั่งเล่จนนั่งเหลือกโม่แกนั่งเล่จนนั่งเหลือกกันตึนก่อยไปบอกเบอร์ก็เลย ให้ก็ได้ตกเบอร์ มึงไงก็บอกเบอร์เขา กูก็โลเตบอกก็ซื้อหรอก เบอร์กูเองก็หัวจนหัวอยู่อ่ะ แม่เบอร์นี่มันแดกไปตึงปีไอ้เต็งกินแล้วนะ ไปเลยนะไปจ้ะ หายแม่ มึงไปจ้องกูเดียวที่โลก จอยกูกราดพี่ไป